วันนี้ก็วันที่ 17 กันยายน 2568 มื้อนี้ก็มาอัปเดตงานบุญสังฆทานต่ออีกเนาะจ้ะเนาะ มื้อนี้ก็เป็นคิวของวัดบ้านพังเคนตำบลพังเคนอำเภอนาตาลจังหวัดอุบลจ้ะ มื้อนี้ ก็รู้สึกว่าผู้คนก็จะมา ก็มาหลายเติบอยู่จ้ะแต่ว่าก็บ่หลายคือทุกหมู่บ้านเนาะจ้ะเนาะเพราะว่ามื้อนี้ฝนตก ฮอด4 โมงเช้าก็บ่ทันหยุดพี่น้องตกตั้งแต่ตี 3พุ่น ก็ทางไปมาลำบากแน่เนาะจ้ะเนาะคอยย่างเด้อจ้ะคุณยายคอยย่างเด้อมันจะลื่นเพราะว่ามันจะเป็นไข้น้ำเนาะจ้ะเนาะ ขึ้นศาลาเด้อจ้ะเด้อขึ้นศาลาพุ่นเด้อจ้ะเด้อเพราะว่าฝนตกบ่มีหม่องอยู่ข้างล่างกางเต็นท์มันก็ คือว่าน่ะเนาะจ้ะเนาะ ฝนตกแฮงมื้อนี้ ขนาดว่าฝนตกเด้อพี่น้องเด้อขนาดว่าฝนตกก็ยังอันตกแฮงนี่เข้ามาทางในเพิ่นก็แจกของชำร่วยพี่น้อง แจกเป็นของฝากของต้อนข้าวต้มขนมเมื่อให้ลูกให้หลาน เพิ่นก็จะเป็นประเพณีเนาะจ้ะเนาะนี่คือประเพณีเด้อจ้ะเด้อสังฆทานแต่ละหมู่บ้านเพิ่นจะมีของ มาแจกจ่ายให้เป็นของฝากของต้อนแต่ละบ้านแลกเปลี่ยนกันเนาะจ้ะเนาะก็แนวนี้ทุกบ้านนั่นละจ้า เป็นคิวของวัดพังเคนเพิ่นบังเอิญมื้อนี้ฝนแห้งก็จะเต็มศาลาอยู่เด้อจ้ามื้อนี้ศาลาเพิ่น ก็ใหญ่ พี่น้องสวยงามคือกันนี่จ้าเป็นศาลาที่ใหญ่ กว้างขวาง พอดีมื้อนี้ฝนตก แขกเพิ่นก็จะขึ้นเต็มศาลาพี่น้อง ถ้าฝนบ่ตกนี่ศาลานี่ก็จะบ่เต็มปานใดเพราะว่าเพิ่นจะนั่งอยู่ข้างล่างเนาะจ้านั่งตามกกไม้ เสร็จพิธีแล้วเด้จ้านี่ พอเสร็จพิธีเพิ่นก็จะกลับบ้านเพราะว่ามื้อนี้ฝนตกเนาะต่อจังฟ้าวแน่ยายติ๋งก็เลยบ่ได้เอา บรรยากาศมาให้เบิ่งจนครบทุกอย่างเนาะพี่น้องเนาะ จากการที่เพิ่นทำพิธีแน่ลงครัวแน่ยายติ๋งก็บ่ได้เอามาให้เบิ่งเบิดเพราะว่าฝนตกมัน แบบว่าไปถ่ายทำยากเนาะจ้ะเนาะขอโทษขออภัยเด้อจ้ะเด้อ มื้อนี้ ก็ได้ภาพมาให้เบิ่งแคมนี่ล่ะจ้าเป็นภาพที่สวยงามคือกันเป็นวัดบ้านบางเคนเด้อจ้ะเด้อนี่กำลังเดินทางกลับบ้านจ้าฝนก็ยังตกอยู่เด้อจ้านี่เด้อ คอยเด้อจ้าเด้อขอให้เดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพ คอยไปคอยมาเด้อจ้าเพราะว่าฝนมันก็ยังตกอยู่คอยไปคอยมาจ้า ออกไปหารถรถก็จอดอยู่ข้างนอกเนาะเข้ามาบ่ได้ ทางมันก็ลื่นหลาย ถึงฝนจะตกก็บ่อันเป็นอุปสรรคสำหรับคนบ้านเฮาเนาะจ้ะเนาะการทำบุญ ก็ไปได้คือเก่า คอยออกมาเด้อจ้าผู้ขับรถก็คอยคอยคอยขี่เบิ่งผู้ย่างนำแหน่เพราะว่าผู้เพิ่นย่างเพิ่นก็ บางคนมันก็ย่างยากเนาะเพิ่นก็ย้านเพิ่นตำรถตำเรือ อันนี้จะกลับบ้านแล้วเด้อจ้าเด้อบาดนี้ เดี๋ยวมื้อหน้ายายติ๋งก็จะเอาบรรยากาศสวยงามเป็นที่เป็นบุญมาให้พี่น้องได้รับชมอีกเด้อคลิปนี้ ก็ขอจบลงแค่นี้เด้อพี่น้องเด้อขอจบลงแค่นี้ฝากกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยเด้อพี่น้องเด้อฝากส่องยายติ๋งชีวิตบ้านๆในเด้อออกมาก็มีไอติมแจกให้กินเย็นๆอีกพี่น้องนี่มาเด้อมาเอาไอติมนี่ กลับบ้านแล้วคลิปนี้ก็ขอจบเท่านี้ละจ้าพี่น้องขอให้อยู่ดีมีแฮงทุกคน